ชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อได้เดินทางท่องเที่ยวทั้งประเทศไทยและประเทศเวียดนาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Comment D Channel วันนี้นะครับผมก็ได้นำเอาเรื่องราวดีๆของชาวต่างชาติสองท่านนะครับ ที่ได้เดินทางท่องเที่ยวทั้งประเทศไทยและประเทศเวียดนาม โดยสองท่านนี้นะครับเป็นยูทูบเบอร์จากช่อง Brian and Kelly โดยทั้งสองท่านได้เข้ามาอธิบายการเดินทางทั้งประเทศไทยและประเทศเวียดนาม โดยทั้งสองท่านนะครับก็ได้อธิบายไว้ประมาณนี้นะครับ ทั้งประเทศไทยและประเทศเวียดนามเป็นสถานที่ที่พักผ่อนยอดนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งต่างก็นำเสนอประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องชายหาดที่สวยงาม สถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีชีวิตชีวา และวัฒนธรรมอันรุ่งเรือง ในขณะที่เวียดนามมีชื่อเสียงในด้านความสวยงามทางธรรมชาติ สถานที่ทางประวัติศาสตร์ และอาหารอร่อย ในประเทศไทยนักท่องเที่ยวสามารถสำรวจเมืองที่พลุกพล่าน เช่นกรุงเทพ พักผ่อนบนเกาะเขตร้อน เช่นภูเก็ต หรือเกาะสมุย หรือดื่มด่ำไปกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันสวยงามของประเทศไทย โดยการเยี่ยมชมวัดโบราณและประตูเมืองในเชียงใหม่ ในขณะเดียวกัน เวียดนามมีทิวทัศน์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่ง เช่นอ่าวฮาลองและซาปา รวมถึงเมืองประวัติศาสตร์ เช่นฮานอย ดานัง และโฮจิมินห์ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตที่น่าสนใจของประเทศเวียดนาม และทั้งสองประเทศยังมีอาหารที่อร่อย โดยเฉพาะอาหารไทยขึ้นชื่อเรื่องรสชาติจัดจ้านและวัตถุดิบที่สดใหม่ ในขณะที่อาหารเวียดนามขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเฝอ ซึ่งโดยรวมแล้วไม่ว่าคุณกำลังมองหาวันหยุดพักผ่อนริมชายหาดที่ผ่อนคลาย หรือประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยการผจญภัย ทั้งประเทศไทยและเวียดนาม ก็มีตัวเลือกอีกมากมายให้คุณได้เลือก ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวและบทความของชาวต่างชาติสองท่านนะครับ ที่ได้แชร์ประสบการณ์ในการได้เดินทางท่องเที่ยวทั้งประเทศไทยและเวียดนาม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านอื่นๆกันดูนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเดินทางในการท่องเที่ยวทั้งประเทศไทยและเวียดนาม โดยชาวต่างชาติท่านแรกนะครับ ได้เข้ามาอธิบายไว้ประมาณนี้นะครับ จริงๆ เดินทางไปหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยสำหรับฉันเหนือกว่าประเทศอื่นมากๆ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เราชอบเวียดนามและโดยเฉพาะฮอยอัน เราได้เป็นเพื่อนกับคนขับรถ ซึ่งต่อมาเขาได้พาเราไปที่บ้านของเขาเพื่อพบกับครอบครัวของเขา เวียดนามค่อนข้างเรียบง่ายกว่าประเทศไทยที่ให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวมากกว่าเล็กน้อย ฉันเห็นด้วยกับความวุ่นวายในเมืองใหญ่ที่มีรถสกูตเตอร์ไปได้ทุกที่ ฉันชอบที่จะกลับไปเวียดนาม ฉันหวังว่าพวกคุณจะไปถึงบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย และอยากจะได้ยินว่าคุณคิดอย่างไรกับเกาะที่นั่น ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ผมเพิ่งไปประเทศไทยและเวียดนามด้วย คล้ายกัน แต่แตกต่างกันพอสมควร ผมยังคิดว่าประเทศไทยมีอาหารที่หลากหลายกว่า และตรงกับรสนิยมของผมมากกว่า บางทีผมอาจจะเคยชินกับการทานอาหารไทยมากกว่าเมื่ออยู่ในสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตาม วัฒนธรรมเวียดนามนั้นไม่สามารถเอาชนะได้ มีประวัติศาสตร์มากมายในเวียดนาม และการได้เห็นผู้คนใช้ชีวิตอย่างปลองดองหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในการทำสงคราม คนเวียดนามยังให้การต้อนรับที่ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะมาจากที่ใด ฉันได้เดินทางท่องเที่ยวในหลายๆที่ แม้ว่าเราจะพูดภาษาเดียวกันไม่ได้ แต่ลุงๆป้าๆก็พยายามดูแลคุณเสมอ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ อาหารเวียดนามมีรสชาติที่เบากว่า สดกว่า ละเอียดละอ่อนกว่า ดังนั้นจึงไม่มีรสจัดหรือรสเข้มข้นเหมือนอาหารไทยหรือลาว สิ่งที่เกี่ยวกับอาหารเวียดนามคือความอุดมสมบูรณ์ของผักใบเขียวและสมุนไพรสดและเครื่องจิ้มมากมายที่มาพร้อมกับอาหารแต่ละมื้อ และปรับแต่งได้ตามรสนิยมของคุณ เนื่องจากมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องห่อด้วยตัวคุณเอง หลังจากใส่ส่วนผสมที่คุณต้องการแล้ว คุณสามารถเพิ่มพริกได้ โดยปกติแล้วพวกเขาจะมีพริกไทยรูปแบบหนึ่ง เช่น สด แห้ง ดอง ซอสพริก หรืออะไรก็ตามที่คุณจะทำเอง ส่วนคนไทยมีอาหารที่อร่อย แต่ฉันคิดว่าเวียดนามมีความหลากหลายมากขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของฝรั่งเศสและอื่นๆ คนไทยมีจุดเริ่มต้นอย่างมากในด้านการท่องเที่ยว และการปรุงอาหารให้สมบูรณ์แบบสำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเทียบกับเวียดนามแล้วใช้เวลาหลายปีในการต่อสู้กับประเทศต่างๆ ตลอดประวัติศาสตร์ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศเวียดนามมาสามปีแล้ว ฉันเคยไปประเทศไทยอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง ที่นั่นเป็นสถานที่โปรดของฉัน ทั้งสองแห่งในโลก ฉันคิดว่าสิ่งที่คุณใช้กับพวกเขานั้นค่อนข้างแม่นยำ มีหลายสิ่งให้ดูและให้ทำในโฮจิมินห์ เมื่อคุณกลับไปเวียดนาม ของกินในเวียดนามยังมีอีกมากมายที่ไม่ดังเท่าในประเทศไทย แต่อาจทำให้คุณเปลี่ยนใจว่าชาติไหนจะมีอาหารที่ดีกว่ากัน ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ เวียดนามเพิ่งโหวตวีซ่าให้ เก้าสิบ วัน ฉันคิดว่ามันจะเริ่มในเดือนสิงหาคม ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันความคิดเห็นโดยรวมของคุณ คุณทั้งสองคนทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการสื่อสารสิ่งสำคัญที่ควรทราบในแต่ละจุดหมายปลายทาง ความคิดเห็นต่อไปครับ เราสนุกกับเกาะฟูก๊วกมาก เป็นการดีที่จะมีวันที่เงียบสงบบนชายหาดซึ่งตรงกันข้ามกับเสียงของโฮจิมินห์และฮานอย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฉันคิดว่าความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับสองประเทศนี้ตรงประเด็น ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ที่พัก ชายหาด และอื่นๆ เราชอบฮอยอันมาก เราจึงสำรวจบริเวณนั้นมากขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่เราไม่จบทัวร์ในเวียดนามเหนือ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ฉันคิดว่าการเปลี่ยนแปลงชายหาดมีอคติมาก ชายหาดในดานังเป็นชายหาดในเมือง และตามความหมายแล้วจะไม่ให้ความรู้สึกแบบเขตร้อน เวียดนามมีชายหาดที่น่าตื่นตาตื่นใจ หากคุณมุ่งหน้าไปที่เกาะฟูก๊วก คุณจะได้ประสบการณ์การพักผ่อนบนหาดทรายสีขาวที่กำลังมองหาอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เบียร์ในประเทศไทยบางส่วนถูกผลิตขึ้นในเวียดนาม โดยส่วนใหญ่ในไซง่อน เนื่องจากกฎหมายบางข้อในประเทศไทยที่กำหนดให้การผลิตเบียร์จำนวนน้อยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ดังนั้นพวกเขาจึงไปที่ไซง่อนและตั้งโรงเบียร์ที่นั่นและนำเข้าเบียร์กลับเมืองไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งหนึ่งที่ฉันสังเกตเห็นคือวัฒนธรรมไทยเป็นแบบพื้นเมือง ในขณะที่วัฒนธรรมเวียดนามเป็นแบบเอเชียตะวันออก อีกอย่างที่ฉันสังเกตคือ คนไทยกินด้วยมือและช้อน ในขณะที่คนเวียดนามกินด้วยตะเกียบ ประการที่สาม ฉันสังเกตเห็นคือภาษาไทยและภาษาเวียดนามแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ภาษาไทยเป็นภาษาพื้นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่า ในขณะที่ภาษาเวียดนามมีต้นกำเนิดมาจากตะวันออกมากกว่า ซึ่งเรากำลังเปรียบเทียบแอปเปิลกับส้ม ความคิดเห็นของท่านต่อไปนะครับ ผมไปเยือนทั้งสองประเทศนี้หลายครั้ง ผมเห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้อย่างสิ้นเชิง ยกเว้นแต่จะบอกว่าอาหารริมทางของเวียดนามนั้นวิเศษมาก แต่ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นเป็นอย่างมาก ผมไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการท้องเสียในการกินอาหารข้างถนน ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันมีเวียดนามอยู่ในลิสต์ที่จะไปเยือน ส่วนประเทศไทย ฉันเคยไปประมาณสี่ครั้งแล้ว และหวังว่าจะได้ไปเยือนอีกสักครั้ง อย่างไรก็ตาม ฉันไม่สามารถเปรียบเทียบได้จนกว่าจะมีใครไปเวียดนาม แต่วิดีโอของคุณเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของเวียดนามมีประโยชน์และเป็นประโยชน์มาก ความคิดเห็นต่อไปครับ เราไปทั้งประเทศไทยและเวียดนามก่อนโควิด ที่เดียวที่เราไม่สนุกเลยคือซาปาในเวียดนาม ไม่น่าสนใจมาก เว้นแต่คุณจะไปเดินป่า รักทั้งสองเวียดนามและประเทศไทย ส่วนกัมพูชาและลาวดีมาก อยากแนะนำทั้งสองให้ไปเยือน ความคิดเห็นของท่านสุดท้ายนะครับ มีอาหารที่หลากหลายในเวียดนามใต้ เช่น ญาจาง และไซง่อน มากกว่าเวียดนามเหนือ เวียดนามเพิ่งเปิดสู่โลกและการท่องเที่ยว ดังนั้น ในอีก สิบถึงสิบห้า ปี โครงสร้างพื้นฐานจะแซงหน้าประเทศไทย ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวของยูทูบเบอร์สองท่าน หลังจากที่ได้เดินทางท่องเที่ยวทั้งประเทศไทยและประเทศเวียดนาม ส่วนเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ผมฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และรับชมก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ